ทักทายยามเย็นค่ะ ตอนนี้ไม่เย็นละนางเพิ่งตื่นเนาะ <laughs> อุ้ยเปิดพุงด้วยสาวน้อยแก้มใส เธอเปิดพุงด้วยเหรอคะ สาวน้อย ว้า <laughs> นี่เป็นไงเอวดีเนี่ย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 ยังไงคะลูกสาว ว้ายลุกละลุกละลุกละอุ้ยไอ ว้ายไอ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ทักทายยามเย็นหน่อยแล้วมืดแล้วเนี่ย หนูเพิ่งตื่นเหรอลูก หืมสาวน้อย หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ ABC ดิ วัด IQ หน่อยได้ปะ ได้ปะ มาดู IQ ดิ A B C แหละ ได้ไหม ได้ไหมคะ สาวน้อย
ต้องมาย่างกินเองถึงจะแบบกินย่างไปด้วยกินไปด้วย
เป็นไงวันนี้อาการคนเพิ่งตื่นนะ นอนหัวค่ำนะคะวันนี้ 3 โมง 4 โมงเพิ่งจะตื่นนี่ค่ะ โดนปลุกนะ ใช่ไหมลูกยิ้มเห็นนะอารมณ์ดี <laughs> ว้ายเป็นไงล่ะ <laughs> อารมณ์ดี <laughs> ชิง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 